ไม้ประดับไม้มงคลนี้สวยงามมากๆเลย ใบสวยงามจริง รู้จักกันไหมเอ่ยนะ ไม้แบบนี้นะ มีช่อดอกออกมาแบบนี้นะช่อดอกสีขาวๆแล้วก็ เปลี่ยนจากช่อดอกเป็นหน่อเล็กๆ นะใครรู้จักบ้าง ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ วันนี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งก็ถือว่าเป็นไม้ตระกูลเศรษฐีที่ น่าเลี้ยงนะ น่าปลูกปลูกง่ายฮะ ชื่อเป็นมงคลฮะพวกนี้คือนามเป็นมงคล เห็นไหม อันนี้คือเศรษฐีเรือนกลางฮะ คือ หลายคนจะไม่ค่อยเห็น เพราะว่า ไม่ค่อยรู้จักเลยว่าไอ้เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในก็จะเคยได้ยินบ่อยแต่เศรษฐีเรือนกลางเนี่ยไม่ค่อยเจอนะ เพราะลักษณะเด่นเขาคือ ใบค่อนข้างจะเขียวทั้งหมดเลยฮะเห็นไหม หลายคนมัวแต่ไปมองเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในที่มีความด่างสีสวย แต่นี่ก็เป็นไม้ที่ สวยงามโดดเด่นไม่แพ้กันนะฮะน่าเลี้ยงก็ถือว่า มี เรื่องของ ความเป็นมงคลนะคือมีโชคมีลาภเรื่องของเงินของทองนะฮะ นี่แหละ เศรษฐีเรือนกลางฮะ หลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่ามันแตกต่างยังไงกับเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน ทุกอย่างมันจะคล้ายกันหมดเลยเลี้ยงง่ายๆฮะพวกนี้นะ ดินกับมะพร้าวสับ ผสม ดินปลูกเราเนี่ยชอบดินร่วนปนทรายชอบชื้นๆ เลี้ยงสามารถเลี้ยงเป็นไม้กระถางไม้แขวนได้ด้วยนะ พอเขาออกดอกเขาจะแทงช่อดอกออกมาตรงกลางอย่างเงี้ยนะ เนี่ยช่อดอกของเขาสีเหมือนกันฮะดอกเหมือนกันกับเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน แล้วก็ค่อยๆที่จะเปลี่ยนเป็น เนี่ย เป็นหน่อใหม่นะเล็กๆเนี่ยหน่อใหม่ นะแล้วก็จะค่อยโตขึ้นเรื่อยๆนะ พอโตขึ้นมีรากก็พร้อมที่จะเอาไปปลูกได้เลยนี่ฮะเนี่ยรากของเขา ก็เหมือนกันฮะมันเนี่ยพวกเนี้ย ขยายพันธุ์ง่าย เลี้ยงประดับเป็นไม้แขวนนี่สวยจริงๆฮะนะ ทาง ฝรั่งนะ เขาจะเรียกว่า spider plant spider คือมันมีเนี่ยเหมือนคล้ายกับใยแมงมุมมันกางออกไปนะ plant ก็เหมือนเครื่องบินนะเนี่ยฮะมันก็เหมือนอ่ากางออกไปมันจะเหมือนเครื่องบินเลย เหมือนเครื่องบินบินอยู่รอบๆต้นเนี่ยนะเขาเรียกว่า spider plant นี่แหละความเป็นสิริมงคลก็เหมือนเศรษฐีเรือนนอกเรือนในแหละครับนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปดูว่าเศรษฐีเรือนนอกเป็นยังไงเศรษฐีเรือนในเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูฮะ เรือนนอก ใบเขาเขียวแล้วก็จะมีแถบสีขาวนี่อยู่ด้านข้าง อันนี้คือเศรษฐีเรือนนอก เนี่ยปลูกเป็นไม้แขวนเนี่ยสวยงามฮะนะ พอเขาแก่ก็แทง ช่อดอกออกมาเนี่ยรอบๆนี้สวยงามนี่อ่ะนี่ดูอีกต้นหนึ่ง นี่เป็นไงฮะ อันนี้แก่แล้วนะก็จะแทงช่อดอกออกมาเนี่ยข้างๆเห็นไหมฮะ เนี่ยสวยงามฮะเนี่ยเนี่ย รอบๆเห็นไหม ใบลายด่างสวย นี่คือเศรษฐีเรือนนอกครับ ก็แล้วแต่เลี้ยงบางที่เนี่ย ก็จะ ความสวยงามก็ต่างกันแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของดินและปุ๋ย อันนี้เศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนในก็จะ มีแถบสีขาวอยู่ตรงกลางนะ และขอบก็จะเป็นสีเขียว ใบมันก็จะอ่อนนะใบอ่อนๆเหมือนกันฮะนะ พอแก่แล้วจะออกดอกเหมือนกันฮะเป็น แทงช่อออกมาเหมือนกับเศรษฐีเรือนกลางเศรษฐีเรือน นอกฮะ นี่อีกต้นเล็กของน้าเล็กปลูกไว้ นะแยก เห็นไหม เนี่ยความสวยงามของเขาเอาไปใส่กระถางนี่สวยจริงๆฮะเนี่ย เปรียบเทียบฮะเศรษฐีเรือน นอกอ่าเศรษฐีเรือนนอก แล้วก็อันนี้เศรษฐีเรือนกลาง นะเรือนกลางนี้จะเขียวหมดเศรษฐีเรือนในก็จะ เนี่ยมีแถบตรงกลาง ส่วนเศรษฐีเรือนนอก แถบสีขาว ก็ดูกันง่ายๆนะ และน้าเล็กจะพาไปดูไอ้ที่หลายคนเข้าใจผิดนะ เตยด่าง นะ มันจะโดนแม่ค้ามาหลอกว่าเป็นเศรษฐีเรือนในนะเดี๋ยวไปดู ท้ายที่หลายคนเข้าใจผิดว่ามันคือ เศรษฐีเรือนใน นะ บางทีแม่ค้าก็เอาไปหลอกขายนะ ว่านี่คือเศรษฐีเรือนในนะสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้เป็นฮะ ไปอันนี้คือเตยด่างนะเตยด่างก็จะเหมือนใบเตยเลย นะ เพียงแต่ว่า เขามี สีคลิปทองอยู่ด้านในแค่นั้นเองอยู่ตรงกลาง ลักษณะเหมือนกับ เศรษฐีเรือนใน เนี่ยเปรียบเทียบกันแต่เนี้ยหนากว่าเยอะนะแข็งนะเหมือนใบเตยเลยแต่ถ้าเกิดเป็นใบเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนกลางเนี่ยมันจะอ่อนบาง นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะได้ก็พามาชมนะให้ดูที่หลากหลาย ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ